มาแล้วแต่ตรงนี้ชนาธิปมาให้ธีรทรเปิดโด่งมาแล้วซิสโก้โคกหนึ่งหนึ่งครับ โอ้ยที่เมืองทองตีเสมอกระบี่ เอฟ ซี ได้สำเร็จครับโอ้จังหวะนี้ซิสโก้ฮิมิเนส
ตัดขึ้นมาลูกนี้ได้ซ้ายของธีราทรแล้วก็เรียบร้อยครับอนุสรณ์เซฟไม่ไหวจริงๆทำไปทันขยับตัวเลย อยู่ในตำแหน่งที่ดีจริงๆนะครับ
ทิ้งขึ้นมา ตัวสองธีรพัฒน์เติมได้นะครับโดยธีรพัฒน์มีเวลาได้เล็งแล้วบรรจงมาทางเสาสองซิสโก้
โอ้โห โขกเต็มๆครับซิสโก้ฮิเมเนสตีเสมอให้กับ เอส ซี จี Muangthong United ได้ครับ โอ้โหโขกได้อีกแล้วครับหลังจากที่ ให้ธีรพัฒน์ได้เล็งได้มองขนาดนี้นี่หยอดไปนี่เป๊ะจริงๆครับ เลือกเปิดให้ตัวสอดด้วยนะครับครับ ธีรศิลป์เนี่ยกลายเป็นตัวดึงกองหลังครับ
ใช่ตัวหลอก แล้วก็ซิโก้มามาตามทางเลยแหละครับ
มงดีมากๆครับโขกกดลงพื้นเข้า
เซตันเจาะไม่ได้ครับธีรทรล็อกเข้ามาแล้วก็ปั่นโด่งเข้ามาซิสโก้ขึ้นโขกหนึ่งศูนย์เลยครับโอ้โหประตูขึ้นนำของเอสซีเมืองทองยูไนเต็ดมาแล้วครับ
แล้วก็เป็นประตูแรกของซิสโก้กิมิเนสครับ ในฟุตบอลลีก
ใช่ครับนี่ครับมองเห็นแล้วหยอดข้ามมา ขึ้นคนเดียวเลยครับ ก็พอทำประตูได้ก็ทำได้ต่อเนื่องครับยิงบอลถ้วยมาได้แล้วก็มายิงในบอลลีก
ครับถือเป็นประตูเบิกร่องเลยนะครับในฟุตบอลลีกของเขาครับ ก่อนหน้านี้ลงเป็นตัวสำรองนะครับแมตช์นี้ลงตัวจริงครั้งแรกก็ ทำประตูให้ทีมขึ้นนำครับ ปรับตัวดีขึ้นเรื่อยๆนะครับซิสโก้กิมิเนส
มาโดนบลานเต้แล้วจะย้อนเรื่องด้วยคริตันหาครับคริตันทางขวาบอเทียสินผ่านนะครับ ทางซ้ายไม่รอแล้วไปรอที่ซิสโก้โอ้โห
โอ้โหเรียบร้อยแล้วครับ หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ เอส ซี จี เมืองทองขึ้นนำตั้งแต่นาทีที่แปดครับเร็วถือว่าตามเป้าเลยนะครับ เอส ซี จี เมืองทองครับโอ้โห เป๊ะจริงๆครับจังหวะการเปิดเข้าไปของธีรศิลป์แล้วก็ ตั้งแต่ย้ายมาเล่นในเมืองไทยกับ เอส ซี จี เมืองทองนี่ซิสโก้ก็โชว์ศักยภาพในการ
ก่อนเปิดมาซิสโก้อาครับเจอซิสโก้จะเลือกไหลให้กับทางเทียสินมาที่สตองโดโดเล็งข้างในเล็งที่ซิสโก้
โอ้โห ดูครับ โคกอีกแล้วนะครับซิสโก้ วันนี้สองประตูสองแอสซิสต์ที่สตองโดยกมือขอเลยนะครับซิสโก้แล้วเทคไม่มีคนเบียดนี่ก็เรียบร้อยแล้วครับ โอ้โหมงกระจายจริงๆนะครับเสียเขาลูกนี้ครับ แล้วรวมในฟุตบอลถ้วยด้วยนี่ก็เป็นลูกที่ห้าแล้วครับใน การมาเล่นในเลกที่สองให้กับ เอส ซี จี เมืองทอง ห้าประตูต่อหนึ่งครับ
สารัต ไอทีธีรศิลป์ครับ
ชนาทิพย์แปลงให้กับซิสโก้คิเมเนสไม่ล้ำหน้าซิสโก้และแปดหนึ่งศูนย์แล้วครับโอ้โห นาทีสามสิบแปดครับ เอส ซี จี เมืองทองขึ้นนำชนะฮอร์นบิลแล้วครับหนึ่งประตูต่อศูนย์
บทจะได้ได้กันเห็นๆเลยนะครับโอ้โหเดี๋ยวมาดูภาพช้ากันครับ คราวนี้ทะลุแล้วไม่มีธงมานะครับ เลือกเลยครับเสาแรกพิสารออกมาช่วยแล้วแต่ก็เร็วไม่พอนะครับ ดูนะครับ ก็ยิงตรงๆเลยครับมีเผื่อปั่นขวานิดนึงครับโค้งเข้า
คนที่ยืนห้อยคนสุดท้ายเป็นโชตินันท์วีรพัทรพงศ์นะครับแบ็คขวาของชัยนาทฮอร์นบิล